หลังจากที่ All-New Isuzu D-Max คว้าเรตติ้งระดับสูงสุด 5 ดาว จากการประเมินความปลอดภัยของรถยนต์ใหม่ไปได้ ทั้งจาก ASEAN NCAP ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และ ANCAP ของออสเตรเลีย ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า ฝาแฝดที่มีหน้าตาต่างกัน อย่าง All-New Mazda BT-50 โฉมใหม่ ที่เปิดตัวไปแล้วในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ จะมีความปลอดภัยในระดับเทียบเท่า หรือใกล้เคียงกับ D-Max โฉมใหม่หรือไม่ ล่าสุด แอนแคป ได้เปิดเผย ผลการทดสอบความปลอดภัยจากการชนของ All-New Mazda BT-50 เวอร์ชันออสเตรเลีย ซึ่งพบว่ามีความแตกต่างจากของ D-Max เล็กน้อย โดย BT-50 ใหม่ได้คะแนนความปลอดภัยของผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่ 83% ความปลอดภัยของผู้โดยสารที่เป็นเด็ก 89% การปกป้องผู้ใช้ถนน 67% และระบบความปลอดภัย 81% ทำให้รถกระบะรุ่นนี้คว้าเรตติ้งระดับสูงสุด 5 ดาว ได้เช่นเดียวกับ D-Max โฉมใหม่ จะแตกต่างกันก็ตรงคะแนนการปกป้องศีรษะและแรงกระแทกที่เกิดกับขาของคนเดินถนน หากมีการชนเกิดขึ้น ที่น้อยกว่าของ D-Max อยู่เพียง 2% เท่านั้น ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากการออกแบบด้านหน้าที่แตกต่างกัน ส่วนคะแนนการทดสอบที่เหลือ รถกระบะทั้งสองรุ่น แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกัน ทำให้ในภาพรวม ถือว่ารถทั้งสองรุ่นมีความปลอดภัยในระดับเดียวกัน ซึ่งก็ไม่ได้เกินความคาดหมายแต่อย่างใด จากการที่ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มเดียวกัน และถูกผลิตขึ้นในโรงงานเดียวกัน ผลการทดสอบนี้ใช้ได้กับ Mazda BT-50 โฉมใหม่เวอร์ชันออสเตรเลียทุกรุ่นย่อย ซึ่งเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล ความจุ 3.0 ลิตร ทั้งรุ่น 4x2 และ 4x4 โดยมาพร้อมถุงลมนิรภัยสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า ม่านถุงลมด้านข้างบริเวณศีรษะและหน้าอก ถุงลมนิรภัยกลาง และบริเวณหัวเข่าผู้ขับขี่ นอกเหนือไปจากระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่ให้มา การที่ Mazda BT-50 หรือ BT-50 Pro ใหม่ ใช้แพลตฟอร์ม และระบบขับเคลื่อนร่วมกับ D-Max โฉมใหม่ ที่ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นในเมืองไทย จนคาดว่าจะสามารถคว้าแชมป์ยอดขายรถกระบะสูงสุดในปี 2020 ไปได้ และจะช่วยให้ลูกค้าที่สนใจและชื่นชอบดีไซน์ของ Mazda อยู่แล้ว เกิดความมั่นใจมากขึ้น และแน่นอนว่ายอดขายของรถกระบะรุ่นนี้จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากมีการเปิดตัวในเมืองไทย ด้วยการใช้จุดแข็งในด้านเทคนิคของ D-Max และดีไซน์พร้อมลูกเล่นเพิ่มเติมจาก Mazda นอกเหนือไปจากบริการหลังการขาย ราคา โปรโมชั่นพิเศษ และอื่นๆ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ